ห้องครัวเราไม่แข็งแรงอาศัยแค่การตลาดก่อนการตลาดเก่งมากชวนชวนชวนเข้ามาแต่ห้องครัวเราไม่พร้อมที่เสิร์ฟอาหารออกไม่ทันปรากฏว่าเปิดแล้วเสร็จปุ๊บปิดเลยแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นที่โซเชียลมีเดีย สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อะที่สำเร็จอะเราไม่เห็นคนที่เจ๊งอะคนที่เจ๊งเขาไม่พูดอะทำได้ไหมก็ทำได้นะแต่ทีมงานต้องแข็งแรงมากต้องมีเงินมหาศาลตลาดธุรกิจเหนื่อยมากคุณไม่พร้อมที่มาลำบากอย่าเปิดร้านอาหารธุรกิจเลย จริงๆร้านอาหารนะครับหัวใจสำคัญที่สุดคือเป็นห้องครัวห้องครัวแข็งแรงก่อนห้องครัวโอเคแล้วเราเข้ามาคิดอย่างอื่นมาต่อเติมเข้าไปอย่าลืมว่าร้านอาหารคือขายอาหารอาหารมาจากห้องครัวครับ ถามว่าการตลาดสำคัญไหมมันสำคัญเหมือนกันแต่ว่าก่อนเข้าจุดนั้นน่ะด่านแรกต้องเป็นห้องครัวก่อนห้องครัวที่แข็งแรงมากๆใช้การตลาดมาเสริมทำให้ทุกคนรู้จักอาหารของเราแต่สมมติกรณีที่ห้องครัวเราไม่แข็งแรงอาศัยแค่การตลาดก่อนการตลาดเก่งมากชวนชวนชวนเข้ามาแต่ห้องครัวเราไม่พร้อมที่เสิร์ฟอาหารออกไม่ทันเข้ามาข้างหนึ่งเข้าไปเลยส่วนแสดงว่าการตลาดทำแค่ไหนก็แล้วแต่ก็ไม่สำเร็จสมัยก่อนเวลาเปิดร้านอาหารนะครับทุกคนเน้นทางห้องครัวเน้นทางอาหารต้องอร่อยนะครับต้องเขาเรียกว่าคุ้มค่าคนแนะนำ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 ปากต่อปากไม่มีโซเชียลมีเดียแต่ช่วงนี้ทุกๆคนติดโซเชียลมีเดียทำให้ธุรกิจเรื่องของ social marketing มันเกิดขึ้นทุกๆคนเชื่อมั่นเรื่องของ social marketing ส่วนตัวก็ชอบเหมือนกันผมก็ทำเหมือนกันแต่ว่าผมคิดว่าอาหารร้านอาหารน่ะหลังบ้านต้องแข็งแรงก่อนสำคัญที่สุดคือไปห้องครัวต้องพร้อมต้อนรับลูกค้าได้อาหารต้องอร่อยสำคัญที่สุดต้องมีกำไรครับ พื้นฐานของแต่ละจุดต้องแข็งแรงอย่างเช่นห้องครัวมั่งทาง service มั่งบัญชีมั่งการตลาดมาแต่ละอันต้อง balance กันนะแน่นอนห้องครัวสำคัญที่สุดสำหรับผมเพราะว่าเป็นอาหารเรื่องของบัญชีการตลาดหรือบริการลูกค้าต่างๆอันนี้เป็นรอบห้องครัวอย่าทำกลับกันร้านอาหารบางคนเขากลับกันคือ marketing มาก่อนทุกอย่างประกอบ marketing ทำได้ไหมก็ทำได้นะแต่ทีมงานต้องแข็งแรงมากต้องมีเงินมหาศาลแต่ว่าสมมติเราไม่ใช่มีเงินมหาศาลอะไรเงี้ยทำไม่ได้หรอก ร้านอาหารที่ดังๆนะครับที่ใช้โซเชียลมีเดียและ marketing ต่างๆมาโปรโมทร้านนะครับแต่สำเร็จจริงๆนะครับผมกล้าพูดเลยนะไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองแบรนด์เดิมๆนั่นแหละเขาสำเร็จอันนี้ยอมรับห้องครัวเขาดีอาหารอร่อยการตลาดก็เก่งแต่ถ้าทุกคนเห็นเสร็จปุ๊บทุกคนอยากก๊อปปี้เขาแต่ว่าทุกคนไม่รู้ว่าเบื้องหลังอ่ะเขาทำอะไรมามั่งแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นที่โซเชียลมีเดีย สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะที่สำเร็จอ่ะเราไม่เห็นคนที่เจ๊งอ่ะคนที่เจ๊งเขาไม่พูดอ่ะเขาอายไม่อยากพูดอะไรเลย ผมคิดว่านะ key success ของร้านอาหารธุรกิจอ่ะอันดับแรกนะครับเจ้าของอยากเปิดจริงๆจังๆนะเขาต้องลงมาดูเองครับต้องไปเข้าไปห้องครัวอาจจะทำอาหารไม่เป็นลองผัดข้าวผัดจานนั้นก็ได้ดูว่าเขาอยู่ในห้องครัวเขาอยู่ได้หรือเปล่าสมมติเขาอยู่ได้แสดงว่าทีมงานเขาก็อยู่ได้สมมติบอกว่าร้อนมากเลยห้องครัวนี่ผมให้ทีมงานทำไหมไม่ทำหรอกสมมติคุณคิดอย่างนี้แสดงว่าตัว you เองยังอยู่ไม่ได้เลยมันร้อน you expect พนักงานเราทีมงานเราอยู่ได้ยังไงสมมติเขาอุกงี้เขาไม่ happy ลูกค้าก็ไม่ happy ผมคิดว่าเจ้าของเองต้องลงลงสนามเองเลยมาทำมาสัมผัสทุกจุดมาเรียนรู้และอย่างนี้จะเข้าใจธุรกิจมากขึ้นเพื่อขายให้ง่ายขึ้น คือยกตัวอย่างคืออย่างเช่นบางแห่งในประเทศไทยด้วยต่างประเทศด้วยก็มีเหมือนกัน คือรีบเปิดต้องเปิดให้ได้ because เราลงทุนเงินไปแล้ว ไม่ต้องสนใจเรื่องห้องครัว ผมเคยเตือนว่าเออระวังนิดนึงนะ ห้องครัวยังไม่พร้อมนะ ไม่เป็นไรหรอกทีมงานเราฟิตมาก ปรากฏว่าเปิดแล้วเสร็จปุ๊บสองสามวันปิดเลยถือว่าเขาเชื่อมั่นว่า can do อ่ะต้องดูให้ได้ อาหารกับห้องครัวมันไม่ใช่แค่จิตวิญญาณอะอาหารน่ะต้องต้องใช้เวลามาทำสมมติร้านอาหารเปรียบเทียบเป็นคนคนหนึ่งหัวนะครับก็เหมือนการตลาด marketing แขนก็เหมือนบริการ ขาก็เหมือนกันแค่ ambient service ดีไหมอะไรเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างสำคัญหมดเลยนะ แต่สิ้นสุดแล้วจะเป็นหัวใจ หัวใจคือห้องครัว อย่าลืมแล้วกันว่าเราทำอะไรกันอยู่ เราขายอาหารมาจากห้องครัว ไม่ใช่อย่างอื่นครับ